ร้านขายข้าวสารในตลาดที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับเป็นหนึ่งในร้านขายข้าวสารที่มีการปรับขึ้นราคาครับทั้งราคาข้าวสารขาวปกติและข้าวหอมสายพันธุ์ต่างๆนะครับแต่ในส่วนของผู้ค้าเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผู้ค้ารายหนึ่งบอกว่าก่อนหน้าที่น้ำจะท่วมประมาณ1เดือนเนี่ยข้าวสารชนิดแข็งมีการปรับตัวขึ้นราคามาก่อนแล้วนะครับประมาณกิโลกรัมละ10 บาทส่วนในขณะนี้ข้าวหอมสายพันธุ์ต่างๆอย่างเช่นข้าวหอมมะลิข้าวหอมใบเตยหรือข้าวหอมสุรินทร์เนี่ยมีการปรับราคาขึ้นอีก 1-2 บาทต่อกิโลกรัมหรือเพิ่มขึ้นถังละ 20 บาทนะครับหรือขนาดกระสอบน้ำหนัก 45 กิโลกรัมเนี่ยจะมีการปรับขึ้นราคากระสอบละ 60 บาทครับการขึ้นราคาในครั้งนี้เขายืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำท่วมแต่ว่าเป็นการปรับขึ้นราคาข้าวสารตามปกติของการเปลี่ยนถ่ายข้าวจากข้าวสารเก่าที่กำลังจะหมดไปและจะมีข้าวสารใหม่เข้ามาทดแทนครับ
ของท่วมหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลไกตลาด
อ๋อไม่ใช่น้ำท่วมค่ะช่วงนี้ข้าวอะค่ะมันข้าวเก่ามันกำลังจะหมด ใช่ค่ะข้าวหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวเก่ามันกำลังจะหมดมันก็เลยเป็นช่วงที่ข้าวกำลังยังไม่ออกข้าวกำลังจะขาด ข้าวก็เลยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การขึ้นเนี่ยขึ้นมาจากต้นทาง
ใช่ค่ะเพราะว่าข้าวมันเริ่มหมด ค่ะข้าวจากต้นทางอะค่ะเริ่มหมดเพราะว่าข้าวเก่ามันเริ่มหมดแล้วรอข้าวใหม่ออกอย่างเงี้ยค่ะข้าวอ่อน
ขึ้นทุกตัวไหมครับ
ส่วนร้านขายข้าวสารในจังหวัดพิษณุโลกนะครับบอกว่าปัจจุบันราคาข้าวมีการปรับขึ้นลงเป็นปกติครับตามที่โรงสีข้าวกำหนดราคาขายในส่วนของร้านค้าก็ขายตามราคาทุนนะครับอย่างเช่นข้าวหอมมะลิ 100% จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 38 บาทครับแล้วก็ปฏิเสธการปรับขึ้นราคาข้าวบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับแม้ว่าข้าวจะมีน้อยแต่ก็ยังมีขายอยู่ครับ
จากโรงสีครับ
ก็ทางโรงสีเขาแจ้งว่าข้าวเปลือกมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างในส่วนที่ขึ้นนะอย่างที่ข้าวแข็งลงนี่ก็คือ
อืม ครับ
ข้าวเปลือกนาปังมีออกข้างนาปีนาปังออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับอยากให้ยกตัวอย่างตัวที่ขึ้นหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ข้าวหอมอะครับจะมีข้าว
ข้าวหอม
หลักๆก็คือจะเป็นข้าวหอม
จากเดิมเท่าไหร่
ก็ มันทยอยขึ้นมาเรื่อยครับมันไม่ได้ขึ้นพรวดเดียว
อืม
ครับ
ผู้ประกอบการร้านขายข้าวสารระบุครับว่าพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยราคาข้าวสารข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวยังไม่มีการปรับขึ้นราคาในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าข้าวที่นำมาจำหน่ายนั้นเป็นข้าวค้างสต็อกของปีที่แล้วครับโดยข้าวสารหอมมะลิจำหน่ายเฉลี่ยกิโลกรัมละ 40 บาทครับข้าวเหนียวกิโลกรัมละ 37 บาทถึงแม้จะประสบกับภาวะน้ำท่วมแต่ราคาก็ยังคงเดิมครับ